สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปานจะพามาดูต้นสะระแหน่ของยายปานนะคะ ที่ยายปานปลูกในขวดน้ำเอาไว้นะคะ แบบไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ ใบเขายังใหญ่ยังเขียวงามเลยค่ะ สะระแหน่ของยายปานนะคะกำลัง จะแตกกอเลยค่ะ ใบก็เขียวงามด้วยนะคะ วันนี้ยายปานจะพามาปักชำแบบง่ายๆยายปานก็จะใช้ยอดสะระแหน่ของยายปานนะคะ ไปปักชำลงดิน ปักชำน้ำด้วยค่ะ และมาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับต้นสะระแหน่ของยายปาน เดี๋ยวเราจะไปปักชำกันเลยนะคะ ยายปานจะเอาไปปักชำนะคะ ให้เขาติดเนี่ยค่ะ เรามาดูลำต้นเขาก่อนนะคะ ลำต้นเขาจะออกสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ อย่าให้ต้นเขาแก่มากนะคะ แล้วก็อย่าให้อ่อนมากค่ะ จะได้ติดง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราเอาอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะ ไปเพาะชำเลยติดง่ายมาก ใบเขาเริ่มแก่แล้ว แล้วก็ เราเก็บกินไม่ทันนะคะ ปักชำขยายพันธุ์เขาไว้นะคะ เราจะไปดูดินของเราที่เราจะเอามาปักชำก่อนนะคะ ในวันนี้นะคะจะเป็นดินร่วนซุยค่ะ ยายปานผสมปุ๋ยคอกเอาไว้แล้วนะคะ สองกระถางนะคะ ก่อนอื่นนะคะยายปานก็จะใช้น้ำรดให้ชุ่มก่อนค่ะ ที่ยายปานจะเอามาปักชำนะคะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ สองกระถางนะคะ รดน้ำเสร็จแล้วนะคะยายปานก็มากดดินให้แน่นเลยค่ะ ต่อมานะคะยายปานก็จะตัดใบสะระแหน่ของเรานะคะ ตัดตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ตัดใบล่างออกเลยนะคะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะสะระแหน่ ได้ละ กระถางนี้นะคะยายปังก็เสียบเอาไว้แล้วค่ะ ออกค่ะ ใช้ไม้นะคะ ทิ่มลงเลย นี่นะคะ กดแค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวกระถางเล็กนะคะยายปังก็จะมาปลูกกระถางเล็กก่อน ก็เด็ดออกเหมือนกันนะคะ เราตัดออกจากต้นใหม่ๆแบบนี้นะคะ จะติดเร็วมากค่ะ สะระแหน่ ดินนะคะ เรากดให้แน่นแล้วนะคะ เสียบลงไปเลยค่ะ ใหม่ๆนะคะ ให้เอาไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ พอเขาติดแล้วนะคะ ถึงค่อยเอามาไว้ที่แสงแดดลำไรค่ะ รดน้ำเช้าเย็นนะคะ ต่อมานะคะยายปานจะ ปักชำด้วยน้ำนะคะ เตรียมน้ำใส่ แก้วหรือใส่ขวดเอาไว้ก็ได้ค่ะ ยายปานก็ตัดยอด สะระแหน่ นี่นะคะ ตัดเอาเขาเลยค่ะ เราเจ็บกินไม่ทันนะคะ ขยายพันธุ์เขาเอาไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาแตกใหม่ค่ะ ให้เขาแตกเยอะๆ เราจะได้มีผักไว้กินเยอะ กระถางนี้เขากำลังแตกกอเลย นี่นะคะ เราก็ตัดได้นะ ได้หลายยอดเหมือนกันนะคะ แค่กระถางเดียวค่ะ ขยายพันธุ์ไว้ ก็เด็ดใบล่างเขาออกแบบนี้นะคะ ใส่ขวดเลยค่ะ ขวดน้ำนะคะ ที่ยายปานเตรียมไว้นะคะยายปานจะไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ ใช้น้ำเปล่า นะคะ เด็ดใบล่างเขาออก เหมือนกันค่ะ ให้เหลือแต่ยอดนะคะ ปักชำง่ายๆค่ะ วันนี้ปักชำด้วยน้ำนะคะ ให้รากเขางอกออกมานะคะ แล้วก็เอาไปปลูกลงดิน เลย ทำได้หลายวิธีนะคะ ปักชำสะระแหน่ อันนี้ใบไม่สวยเด็ดยอดออกได้ เราปักชำด้วยน้ำแบบนี้นะคะ ให้เก็บไว้ในที่ร่มเหมือนกันนะคะ อย่าให้โดนแสงแดดนะคะ ประมาณนะคะ สี่ห้าวันแค่นั้นนะคะ รากเขาจะงอกออกมาตามข้อเลยนะคะ แบบนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะปักชำลงในกระถางเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะยายปางก็ทำมา แล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนปุ๋ยนะคะที่ยายปานจะเอามาบำรุงต้นสะระแหน่นะคะยายปานจะใช้ปุ๋ยคอกค่ะ เป็นขี้วัวนะคะ ใบเขาจะเขียวงามมากนะคะ ปุ๋ยคอกของเราเนี่ยค่ะ ก็เอาใส่เลยค่ะ ส่วนสะระแหน่ที่ยายปานปักชำเอาไว้เนี่ยค่ะ ใหม่ๆนะคะ ยายปานจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เร่งรากนะคะ ทำให้สะระแหน่ของเรานะคะ สดชื่นด้วยนะคะยายปานจะใช้ครึ่งฝานะคะ นี่นะคะ ใช้ครึ่งฝาใส่ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใช้รดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ในกระถางนะคะ รดได้หมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ยายปานเพาะเมล็ดพริกเอาไว้นะคะ ใช้รดได้หมดเลย กระถางนี้นะคะ ที่ยายปานปักชำเอาไว้ค่ะ ใบเขาอย่างใหญ่ อย่างเขียวเลยนะคะ ใบสะระแหน่ไว้สองสามยอดเองนะคะ เขาก็แตกออกมาแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมกำลังแตกกอเลย ปักชำง่ายๆค่ะสะระแหน่นะคะ ก็ลองไปปักชำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ง่ายทั้งสองวิธีเลยนะคะ และบำรุงใส่ปุ๋ยให้เขาด้วยนะคะ ใบสะระแหน่ของเราจะได้ใบใหญ่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ